สวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีเอฟซีเตียน้อยที่นะฮะทุกท่านเนาะมืัอนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าอีกซีนเคยเนาะซึ่งมาจะพาท่านผู้ชมมากินหมากม่วงยักษ์เนาะซึ่งหมักม่วงก็อยู่ข้างๆเฮาแหละนี่เอออันนี้เลยเนาะหมักม่วงที่ว่าหมักม่วงยักษ์ที่ว่าเฮาจะกินเนาะตัรงไงมาแกะกองเลยวันนี้เอาไว้ยามเด็กใหม่มากินเด็กใหม่มากัดกินนั chị nào tên tên hầu thì lạng con lạng của mình ăn em chuyện à. nhai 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 chị bớt vô vào này อ้าน่าจะพ่อล้วที่สำคัญคือเอาบุมีมีดแต่ว่าเขาสิเอาควานซับเอาพวามีดเอาหาอยู่ใส่กับโูบูเห็นตะก,กี้โูหัวปลาอยู่ใส่ดืมไปล้างไปก่อนควานในท่เท้ก็เอาไปตัด ปื้นตัดอีชังแต่ว่ามืัอนี้เราสิเอาควานไปครับออกม่วงหยักนะตัวน,นี้ปลูกเมื่อสามปีที่แล้วเนาะกับทรงแลกๆกันนะกับลายอยู่หมากลายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เก็บไปเลยยังเหลืออยู่สามชีมาทั้งนั้นเต็มต้นอยู่เก็บกินไปเรื่อยเดี๋ยวเราเริ่มไปเลย ฮอ,อนหอนอากาศฮอนหอนเจังยบสิแนี่แหละที่เด็ดหับไปเลยกินจะได้วะกัดเอาบ่ได้จะได้แน่กินข้าวต้นม้อน,นี่ธีใไม่แห่งการกิน นี่เริ่มสุกแล้วเริ่มอันนี้เริ่มหวานแล้เอเอาไปละ น้ำบเตมหอนหน่นี่มันเหนือเบิร์ะเน่นสุดถ้เป็นผู้สาวก็เป็นผู้สาวอ้วบเน่นปึกมีหนามีนวน กัดกระเือได้กัดเต็มปากเต็มคำหมด 嗯。那。Mm. Mm. No. đã bưng. Nè Thôi Ngựa nến

ม,มิติใหม่ของการกินน่าจะเผ็ด อากานคือปลาโคตรยาวโน่นนี้น่าจะได้ลโลปลา อืมอืมอืมเต็ดประกาศถอนเอาอก็จะเสียจัดไป นี่มันเป็นเบีย้ยของเบีย้ยของไทยแต่ว่าเอามาจาจะเวียนนามเอามาปลูกสามปีที่แล้วกับริใส่เคมีอย่างใส้แบบพุ่นขอ,อกเอาอันนี่ พยายามกินเปี่ยงเดียวเบิดเปียงนีก้ก็น่าจะพอ อาอืมมันน่าจะเผ็ดน่าดูอืมอ่ะอืม,อม น่าจะพอทำนี่เนาะเพราอกินมาหลายแหลบมะม่วงระดับกิโลกินมาทำนี่ยั่งทำนี่เดี๋ยวนี้อิ่มแห้งแหละกินต่อกินบุได้แหละรวมทางเพชรแต่ว่ากส็สิได้พักพรอนกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่นาสิจบไปทำนี่เนาะแล้วก็ขอบอกขอบใจที่เข้ามาครับส้มหรือว่าขอ,ขอบอกขอบใจสำหรับผู้ติดตามเนาะอันแหละ ท่านได้ที่ยังบดทิดต,ตามนะครัอย่าลืมเ้อกดติดตามให้ข้าพเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเลเพื่อบรรพาคลิปให,ใหม่ที่ข้าพเจ้าจะสั่งเนาะเขาเติบโตน้ำกันเนาะพยายามเฮ็ดแหมมันดีที่สุดนะเนาะ,นะสำหรับวันนี้ก็ตัวอำลากัน้เนาะบาย